สตาร์ทไม่ติดครับ
คือ
สามวันแล้วเดี๋ยวกันเด้อ
เกลียดเลยบอกเออ
แสบพลิกล้องกัน พลิกล้องแป๊บเลย
เราเราสั่งงานเราก็สั่งแบบว่าเออเข้าใจนะ
อ๋อเอาถือไว้
ผมถึงเหนื่อยใจเหรอผมคุยกับวิศวกรไม่รู้เรื่อง
ถ่าย อย่าให้ลมเข้ากล้อง ลม ถ่ายเนี่ยถ่าย mark เดี๋ยวเราจะหมุน mark ไป แม่งให้กูรื้อปั๊มช่างมาเมื่อเช้าให้รื้อปั๊มแม่งทะเลาะกันอยู่ โอ้ให้รื้อไอ้ฝาหน้าอยู่ แต่ทีนี้จะรื้อแล้วนะเมื่อเช้าเนี่ย ตอนนี้ใส่ mark ไม่เป็น ไอ้แบบเมื่อกี้ไม่เป็นเลยนะเมื่อเช้าเนี่ย ไหนมึงส่องในกล้องอ่ะมึงเล่นกันตรงเลยไม่โดนนี่เลยเนี่ย
นะเอา mark ไหน mark ไหนเอา
โอ้ห่างๆเลยมาใกล้ทำไมเนี่ย
เอามันไม่เห็นเนาะ
โอ้เห็นอยู่ห่างหน่อย เกือบถึงยัง เออเดี๋ยวเปิดพัดลมมันร้อนไม่ไหว โอ้ยดูแลเศร้าอ่ะ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวสองไฟฉายก่อน
อันนี้ไม่ตรง
mark ปั๊ม โดนแล้วนี่ก็ mark ไว้สี่จุดอยู่เข้าโดนแล้วเนี่ยสองเนี่ยสองใกล้เลย
อืม อืม
สองเห็นไหมเนี่ย
อืมเห็น
นี่นะนี่นะบนเนาะ เอออย่าโยกแรงเนี่ยโทรศัพท์มันไม่ทำงาน เดี๋ยว ไปตัดเครื่องไว้โทรศัพท์มาเดี๋ยวก็ได้เผาหัวสองรอบนะ
ฮะ
เผาหัวสองครั้ง
ทำไมต้องเผาด้วย
สองครั้งครับไม่งั้นไม่ mark ปั๊มได้แล้ว
ร้อนทำไงอ่ะ
ได้แล้ว โอ้มันฉลาดเข้าไปเออเผาเลย
เดี๋ยวเด้อ
อีกรอบหนึ่ง
สองแล้ว
ตัดไป พอพอดับก่อนเผาอีกรอบหนึ่ง ตัดไม่ติดครับ เอาย่าง เปิดเปิดแล้วปิดอ่ะ เปิด
ดีมันยังไม่นี้เลยยังไม่ดับเลย
เออให้มันดับก่อน อ๋อ อ๋อดับเลยติดแล้ว เดี๋ยวอีกทีหนึ่งนะ ตัดเลย เออติดแล้วครับ อ๋อดับไปได้แล้ว โอ้โหเสียงแม่ง พอเลย เอาอายันมาต่อยจบไปได้แล้ว โอ้ไม่ติดครับสามวันแล้วใส่ mark ผิด mark ปั๊มผิดไปฟันหนึ่งครับเนี่ยตัวนี้นะ เจอซีลไปตัวหนึ่งไม่น่างัดซีลเลยเมื่อกี้ ติดแล้ว น่าจะ work อยู่ เออ